สวัสดีค่ะ หมอนิภาวรรณนะคะ หรือว่าหมอโย สูตินารีแพทย์เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ประจำBORNIVF คลินิกค่ะ นอกจากการตรวจน้ำเชื้อแบบทั่วไป หรือว่าที่เราเรียกว่า Semen Analysis เพื่อดูกายภาพต่างๆของน้ำเชื้อแล้วเนี่ย มันยังมีการตรวจพิเศษอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเข้ามาก็คือการตรวจ DNA ที่บริเวณหัวของน้ำเชื้อนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยทางการแพทย์ก็จะเรียกว่าการตรวจ DNA Fragmentation Index หรือว่า DFI ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวหมอจะพาไปรู้จักค่ะว่า DFI เนี่ยควรตรวจเมื่อไหร่ ตรวจในใครบ้าง แล้วก็มีประโยชน์อย่างไงนะคะ การตรวจ DNA Fragmentation Index หรือว่า DFI เนี่ยก็เป็นการตรวจประเมินความสมบูรณ์ของ DNA ของน้ำเชื้อ ประเมินการแตกหักเสียหายของ DNA ว่ามีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งผลก็คือถ้าสมมุติว่าDNA เนี่ยมันมีการแตกหักมากเนี่ย ก็จะมีผลต่อคุณภาพของตัวอ่อน แน่นอนว่าก็จะทำให้การตั้งครรภ์เนี่ยลดลง แล้วก็ทำให้อัตราการแท้งเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าผู้ชายคนไหนที่มีปัญหามีบุตรยากก็แนะนำให้ตรวจตัว DNA Fragmentation Index นี้ค่ะทุกคนเลย คราวนี้เราก็มาดูกันบ้างว่าใครควรจะตรวจตัว DNA Fragmentation Index นี้บ้างนะคะ หมอก็จะแนะนำอย่างที่บอกไปก็คือจะเป็นคนไข้ผู้ชายที่มีบุตรยากที่หาสาเหตุไม่เจอว่าสาเหตุมีบุตรยากเนี่ยเกิดจากอะไร หรือว่ามีประวัติว่าตัวอ่อนเนี่ย เจริญเติบโตได้ไม่ดี คุณผู้ชายที่มีปัญหาเช่นเคยติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆ เช่นเชื้อไมโครพลาสมา เชื้อคลาไมเดียอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะตรวจด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นเนี่ยคนไข้ที่แท้งบ่อยๆ มีอายุเยอะ หรือว่ามีประวัติที่สัมผัสสารเคมี อย่างเช่นแบบสารเคมีทางอุตสาหกรรมต่างๆ หรือว่าสูบบุหรี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ควรจะตรวจด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับการรักษานะคะ ในคนที่มี DFI เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่าปกติเนี่ยหมอก็แนะนำค่ะ อย่างแรกเลยก็ ถ้าคนไข้เนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เป็นโรคติดเชื้อ เราก็จะให้ทานยาปฏิชีวนะค่ะ จนรักษาเชื้อโรคนั้นให้หายไป แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนชีวิต หรือว่าปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นะคะ อย่างเช่นเราก็ต้องให้คนไข้นอนเร็ว นอนเร็วกว่า4ทุ่ม แล้วก็ งดเหล้า งดบุหรี่ แล้วก็ ลดความเครียดลงค่ะ อาหารเนี่ยที่เราแนะนำเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่มีน้ำตาลน้อยค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่า antioxidant ใน ในเกณฑ์ที่สูงก็คือเป็นอาหารที่มีวิตามินซีวิตามิน E เนี่ยที่สูงขึ้น ถ้าเป็นวิตามินบำรุงเราก็จะเน้นวิตามินบำรุงพวกนั้นเช่นกันค่ะ นอกจากนั้นแล้วถ้าคนไข้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทุกๆอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะก็ยังไม่สามารถตั้งครรภ์ได้อยู่ดีหมอก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยมาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์เพื่อมาตรวจแล้วก็มารักษาโดยใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์เนี่ยในการรักษาเพื่อให้มีบุตรได้ไม่ว่าจะเป็นการทำ ICSI หรือว่า IMSI ค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับ DFI ที่มีประโยชน์กันไปแล้วนะคะ ครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรที่หมอจะมาพูดให้ความรู้อีกรอติดตามนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ